นี่คือโฆษณาของคนที่อยากขายรถด้วยตัวเอง แต่ไม่อยากรอ ใช้แอป คนดูเยอะ แต่ไม่อยากลุ้น แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ เผื่อจะไม่ต้องรอ ไม่ต้องลุ้น
กันชนท้ายก็มีเปลี่ยนใหม่ ล้อแม็กซ้ายมีรอยถลอก กระจกข้างอย่ามาหลอก สีก็ลอกทำมาใหม่ ประตูข้างมีรอยบุบ
นู่นนี่ก็พังติขนาดนี้รถพังหมดแล้วมั้ง
ให้ได้ราคาเต็มที่เท่านี้แหละเฮีย
โหเจ๊ รถมือเดียวอ่ะ เข้าศูนย์ตลอด วิ่งมาก็ไม่เยอะ ให้อีกหน่อยนะเจ๊นะ
รถสีแบบเนี้ยมันขายยากนะเฮีย
ฮ่าสีก็มาด้วย รับโทรศัพท์ก่อนดีไหม
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ ติดต่อจากโชว์รูม BMW นะคะ รถที่ลูกค้าได้จองไว้ ตอนนี้พร้อมส่งมอบแล้ว ลูกค้าสะดวกรับรถเมื่อไหร่ดีคะ
บอกไปเลย ว่ายังหาที่ขายรถคันเก่าไม่ได้
คุณผู้ชายสนใจนำรถเก่ามาขายกับทางเราไหมคะ ทั้งสะดวกและก็ง่าย ได้ราคาน่าพอใจแน่นอนค่ะ
ได้ด้วยเหรอ
ได้ดิ ถึงต้องมาโฆษณาไง ที่โชว์รูม BMW รับซื้อรถ BMW เก่าทุกรุ่น พร้อมตรวจสอบสภาพรถและการประเมินราคาที่ได้รับมาตรฐาน และยังมีโปรแกรมผ่อนชำระจาก BMW Financial Service อีกด้วย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม BMW ใกล้บ้านคุณ
จบในที่เดียว
ขายรถได้ละ จบนะ